ก็วันนี้พี่หมูเก่งเนี่ยจะมาแนะนำซีรีส์ที่มีไว้ทำลาย deck นะครับ deck ของอีกฝ่ายแล้วครับ เปล่า deck เรานี่แหละ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอามอนสเตอร์ซีรีส์ Light Lord มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ Light Lord เนี่ยเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นชื่อของภาษาอังกฤษก็ Lightsworn นั่นเองนะซึ่งผมก็จะใช้ชื่อ Light Lord ไปนะครับผมตามสไตล์นะเอาชื่อการ์ดของภาษาญี่ปุ่นมาพูดคุยให้ฟังกัน โดยที่ว่าพวกมอนสเตอร์ Light Lord ถามว่าผมเคยเล่นไหมนานแล้วนะผมเคยเล่นนานแล้วตั้งแต่สมัยนู่นเลยมั้งยูกิโอออนไลน์อ่ะแต่ว่ารู้สึกว่าเล่นแล้วไม่ถูกจริตตัวเองยังไงก็ไม่รู้ครับผมคือเอฟเฟกต์หลายๆอย่างของไอ้พวกมอนสเตอร์ที่เป็น Light Lord นะครับมันคือการส่งการ์ดของตัวเองอะลงสุสานไปเว้ยคือบางคนเขาจะเรียกว่าอะไรนะ deck ที่มีไว้โม่ deck ของตัวเองนะครับแล้วก็ต้องรีบปิดเกมไม่งั้นถ้าเกมยืดเยื้อปุ๊บเนี่ย deck เราจะหมดซะก่อนนะครับผมมันก็คงเป็นอย่างนั้นจริงๆแหละแล้วผมรู้สึกว่าเล่นปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าทำไมการ์ดกูมันหาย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 เร็วมากเลยนะครับไม่ทันทำอะไรเลยอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ต่อ combo ไม่ค่อยติดโดนตีตายก่อนบ้างก็มีครับผมหลายๆอย่างนะผมรู้สึกว่า deck นี้ไม่ค่อยถูกจริตผมสักเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวถ้าทำคลิปนี้เสร็จแล้วอาจจะพิจารณาดูซิว่าเฮ้ยถ้าเป็นยุคสมัยนี้แล้วเราอาจจะยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับผมคือผมคัดมาคือแค่มอนสเตอร์เนี่ยปาเข้าไป 23 ตัวนะครับแต่ก็ต้องเจอเรื่องเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งสมกับที่ผมไม่ได้สนใจ deck นี้มานานนะครับคือมันมี Light Lord ครับผมแล้วมันก็มี Twilight Lord ด้วยคือ Twilight Lord เนี่ยมี 4 ตัวครับแล้วก็ Light Lord มี 19 ตัวก็จะรวมกันเป็นทั้งหมด 23 ตัวสำหรับคลิปนี้นะครับรู้สึกว่าหลังๆมานี่ทำแบบคลิปหนึ่งมอนสเตอร์สัก 20 ตัวนี่เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วสำหรับช่องผมนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าพวกมอนสเตอร์ Light Lord จะมีตัวอะไรที่น่าสนใจบ้างเริ่มจากตัว Light Lord ก่อนนะครับแล้วก็ Twilight Lord เดี๋ยวไปคุยตอนท้ายเนาะตัวแรกที่อยากแนะนำให้รู้จักเลยนะครับก็คือ Light Lord Chief Rhinian ครับ Light Lord Chief Rhinian เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวล 2 พลังโจมตี 100 ป้องกัน 100 ครับผมเอฟเฟกต์ reverse ของการ์ดใบนี้นะครับเมื่อมันหงายหน้าขึ้นมาเสร็จปุ๊บให้เราเลือกมอนสเตอร์ 1 ตัวที่ติดชื่อ Light Lord ที่อยู่ในสุสานของเรานะครับเอากลับเข้าไปใน deck หลังจากนั้นเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้ 1 ใบครับผมเอฟเฟกต์ก็ง่ายๆก่อนนะครับผมยังไม่ได้บอกว่าส่งผลเสียอะไรต่อ deck เราเยอะครับตัวต่อไปดีกว่าครับผม Light Lord Hunter Raikou ครับ Light Lord Hunter Raikou เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวล 2 พลังโจมตี 200 ป้องกัน 100 ครับเอฟเฟกต์ของไอตัวนี้นะครับเวลาที่มัน reverse ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถทำลายการ์ดที่อยู่บน field ได้ 1 ใบครับผมพอทำลายเสร็จปุ๊บเราก็ส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไป 3 ใบครับผมมาแล้วลางดีนะครับทำลายการ์ดได้ 1 ใบ แต่ว่าเราเสียการ์ดใน deck ไป 3 ใบนะโอ้ยคุ้มค่าคุ้มค่า ตัวต่อไปนะครับผม Light Lord Summoner Luminous ครับ Light Lord Summoner Luminous เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล 3 พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 1,000 ครับ การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันมี 2 อย่างครับผมเอฟเฟกต์แรกเลยคือ turn ละครั้งทิ้งการ์ดจากบนมือ 1 ใบนะครับแล้วก็เลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Light Lord ที่มีเลเวล 4 หรือต่ำกว่าจากสุสานของเรา 1 ตัว อัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับ และเอฟเฟกต์ที่ 2 ของตัว Luminous นะครับก็คือในช่วง End Phase ของเราให้เราส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไป 3 ใบครับผม นึกภาพ turn ที่แบบว่ามี Luminous เนี่ยหงายหน้าอยู่บน field ใช่ไหมแล้ว turn ที่ไรโคเขามีการ reverse ขึ้นมาปุ๊บ deck ของเราก็หายไปเลย 6 ใบได้สบายๆนะครับผม โอ้โห ตัวต่อไปนะครับผม Light Lord Spirit Shai ครับ Light Lord Spirit Shai เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวล 3 พลังโจมตี 400 ป้องกัน 1,400 ครับ การ์ดใบนี้นะครับ พลังโจมตีของมันนะ จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Light Lord ที่อยู่ในสุสานของเรานะครับ ตัวละ 300 point เลย แล้วก็เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับ ตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field ของเราทุกๆ end phase นะครับ เราจะต้องส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไป 2 ใบครับผมตัวนี้ค่อยยังชั่วหน่อยนะครับ แค่ 2 ใบแหมถือว่าน้อยกว่าตัวเมื่อกี้แหละ แต่มันก็ยังเจ็บปวดอยู่นะ ตัวต่อไปนะครับผม Light Lord Druid Orcus ครับผม Light Lord Druid Orcus เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบสัตว์เลเวล 3 พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 1,800 ครับ การ์ดใบนี้นะครับ ตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field มอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Light Lord ที่อยู่บน field ของทั้งสองฝ่ายนะครับ จะไม่ตกเป็นเป้าของเอฟเฟกต์มอนสเตอร์เวทมนต์กับดักใด ๆ เลยครับ และเอฟเฟกต์ต่อมาของมันนะครับในทุกๆ end phase ของเราเกิดอะไรขึ้นครับ เราต้องส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไป 2 ใบครับผม ตัวต่อไป Light Lord Maiden Minerva ครับ Light Lord Maiden Minerva เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล 3 พลังโจมตี 800 ป้องกัน 200 ครับ การ์ดใบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญลงมาได้สำเร็จปุ๊บ เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่ามังกรธาตุแสงที่มีเลเวลน้อยกว่าจำนวนมอนสเตอร์ Light Lord ที่อยู่ในสุสานของเรา เลือกมอนสเตอร์ตัวนั้น 1 ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับ อันนี้ก็ขยายความนะว่า ถ้าในแบบสุสานของเรามี Light Lord สัก 10 ตัวอย่างเงี้ยเราก็สามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่ามังกรธาตุแสงที่มีเลเวล 10 หรือต่ำกว่าลงมาได้นั่นเองครับ ซึ่งผมมองว่าไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย เพราะทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่า deck Light Lord เนี่ยมันสามารถส่งการ์ดลงสุสานไปได้รัวๆครับ การส่งการ์ดลงสุสานไปรัวๆแบบนั้นมันต้องโดน Light Lord บ้างแหละนะเอฟเฟกต์ต่อมาของตัวมิเนอร์วานะครับก็คือถ้าเกิดว่ามันถูกส่งจากบนมือหรือจากใน deck ลงสุสานไป ให้เราเอาการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไปอีก1ใบครับเวรกรรมนำชักจริงๆ คือแบบนึกว่าถูกส่งจากบนมือจากใน deck ลงสุสานไปปุ๊บจะอัญเชิญแบบพิเศษได้นะ ไม่ใช่ครับผมให้ส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไปอีกใบหนึ่งด้วย จะซ้ำเติมกันไปถึงไหนนี่ และเอฟเฟกที่ 3 ของมันนะครับในทุกๆ End Phase ของเราให้เราส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไป 2 ใบครับผม คือถ้ามี Light Lord ยืนอยู่บน field สัก 3 ตัวนะแค่ 3 ตัวก็พอเนาะเราเล่นเกมนั้นได้แค่ 5 turn เองมั้งนะการ์ดใบต่อไปนะครับ Light Lord Assassin Raiden ครับ Light Lord Assassin Raiden เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวล 4 พลังโจมตี 1,700 ป้องกัน 1,000 ครับผม การ์ดใบนี้มีอยู่ 2 เอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับผม โดยเอฟเฟกต์แรกเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น เอฟเฟกต์นั้นก็คือสามารถใช้งานได้ในช่วง main phase ของเรานะครับ ก็คือให้เราส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไป 2 ใบนะมาตั้งแต่เอฟเฟกต์แรกเลยนะอันนี้ ซึ่งหลังจากที่ส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าการ์ดที่ส่งไป 2 ใบนั้นนะครับมีมอนสเตอร์ Light Lord อยู่นะ พลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น 200 point ไปจนกว่าจะจบ turn ของอีกฝ่ายหนึ่งครับ และเอฟเฟกต์ที่ 2 ของตัว Assassin Raiden นะครับก็คือในช่วง End Phase ของเรานั้นเอาการ์ดใบบนสุดของ deck ส่งลงสุสานไป 2 ใบครับ การ์ดใบต่อไปนะครับ Light Lord Archer Ferris ครับ Light Lord Archer Ferris เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสง เผ่านักรบสัตว์เลเวล 4 พลังโจมตี 1,100 ป้องกัน 2,000 ครับ การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบปกติได้นะครับผม มันจะต้องถูกอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดเท่านั้น เอฟเฟกต์แรกของตัวเฟริสนะครับก็คือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดมอนสเตอร์นั้น เราจะสามารถอัญเชิญมันลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับ เอฟเฟกต์ที่2นะครับก็คือเราสามารถ release การ์ดใบนี้นะครับแล้วก็เลือกมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ 1 ตัว แล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งได้ครับ เมื่อเราใช้งานเอฟเฟกต์นี้เสร็จปุ๊บนะครับผมให้เราส่งการ์ดใบบนสุดของ deck 3ใบลงสุสานไปครับ ข้อดีของไอตัวนี้ก็คือมันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ ซึ่งก็เดาว่าเป็นเอฟเฟกต์ของพวกที่แบบว่าโม่การ์ดจากใน deck ลงสุสานไปนั่นแหละครับแต่ข้อเสียของมันก็นะ ส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานเช่นเคยครับ การ์ดใบต่อไปนะครับ Light Lord Warrior Galos ครับ Light Lord Warrior Galos เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวล 4 พลังโจมตี 1,850 ป้องกัน 1,300 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าการ์ดของเรานะครับถูกส่งจากใน deck ไปสุสานด้วยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ Light Lord ที่อยู่บน field นะ ยกเว้นเอฟเฟกต์ของตัวกาลอสเองนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่ามอนสเตอร์ Light Lord ของเราเนี่ยโม่การ์ดจาก deck ลงสุสานไปปุ๊บด้วยเอฟเฟกต์ของกาลอสให้เราส่งลงสุสานไปเพิ่มอีก 2 ใบครับผม เอาที่สบายใจเลยนะครับ หลังจากที่ส่งไปเสร็จแล้วนะครับผม เราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้ตามจำนวนมอนสเตอร์ Light Lord ที่ถูกส่งลงไปสุสานด้วยเอฟเฟกต์ของกาลอสครับ ถ้าจังหวะของกาลอสเนี่ยส่งลงสุสานไปสัก 2 ใบอย่างนี้เราก็จะสามารถจั่วการ์ดได้ 2 ใบนั่นเองครับ ก็ต้องพึ่งดวงพอสมควรนะครับว่าจะเป็นการ์ดมอนสเตอร์ Light Lord หรือเปล่านะ ตัวต่อไปนะครับ Light Lord Paladin Jane ครับ Light Lord Paladin Jane เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวล 4 พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 1,200 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมมี 2 เอฟเฟกต์ครับ เอฟเฟกต์แรกเลยนะครับก็คือเวลาที่การ์ดใบนี้มีการโจมตีใส่มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งในช่วง damage step นั้นพลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้น 300 ครับ และเอฟเฟกต์ต่อมานะครับช่วง End Phase ก็ส่งการ์ดใบบนสุดจาก deck 2 ใบลงไปสุสานครับ ตัวต่อไปนะครับ Light Lord Beast Wolf ครับ Light Lord Beast Wolf เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบสัตว์เลเวล 4 พลังโจมตี 2,100 ป้องกัน 300 ครับ การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบปกติได้ เราจะต้องอัญเชิญมันลงมาแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดเท่านั้นครับ การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันถูกส่งลงสุสานไปจากใน deck เราจะสามารถอัญเชิญมันขึ้นมาจากสุสานแบบพิเศษได้เลยครับนี่ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ที่เอาไว้ combo กับพวกแบบโม่การ์ดลงสุสานไปนั่นเองเนาะ ตัวต่อไปนะครับผม Light Lord Priest Genis ครับ Light Lord Priest Genis เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล 4 พลังโจมตี 300 ป้องกัน 2,100 ครับ การ์ดใบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันถูกส่งลงไปสุสานด้วยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Light Lord นะครับ ในช่วง End Phase ของ turn นั้น ให้เรามอบความเสียหายให้กับ Life Point ของอีกฝ่ายหนึ่ง500 แล้วก็ฟื้นฟู Life Point ของเราอีก 500 ครับ ตัวต่อไปนะครับ Light Lord Magician Lyla ครับ Light Lord Magician Lyla เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล 4 พลังโจมตี 1,700 ป้องกัน 200 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมในช่วง main phase ของเรานั้นเลือกการ์ดเวทมนต์หรือกับดักที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบ แล้วก็หลังจากที่เราเลือกการ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งเสร็จแล้วนะครับให้เปลี่ยนตัวของไลล่าที่อยู่ในสภาพตั้งโจมตีจะถูกเปลี่ยนเป็นสภาพตั้งป้องกัน แล้วก็ทำลายการ์ดเวทมนต์หรือกับดักของอีกฝ่ายหนึ่งได้ หลังจากที่เราใช้งานเอฟเฟกต์นี้แล้วนะครับตัวของไลล่าจะไม่สามารถเปลี่ยนสภาพรุกรับได้จนกว่าจะจบ turn หน้าของเราครับ ส่วนเอฟเฟกที่2นะครับก็คือในช่วง end phase ให้เราส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไป 3 ใบครับผมก็แม่งมาอ่านมาถึงตรงนี้แล้วก็คงต้องลุ้นนะเนาะว่าบางตัวแบบในช่วง end phase คงไม่ได้ส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานตัวที่ไม่ได้ส่งก็มีบางตัวส่งก็ส่ง 2 ใบบ้าง ส่ง 3 ใบบ้างนะครับก็ไปจัดระเบียบกันดีๆนะไม่งั้น deck จะหมดไวอย่างที่ว่าไปเนาะตัวต่อไปนะครับ Light Lord Monk Erin ครับ Light Lord Monk Erin เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวล 4 พลังโจมตี 1,600 ป้องกัน 1,000 ครับ การ์ดใบนี้นะครับ เวลาที่มันโจมตีใส่มอนสเตอร์ตั้งป้องกัน ในช่วงก่อนคำนวณ damage step ให้เอามอนสเตอร์ตัวนั้นกลับเข้าไปใน deck ของเจ้าของครับในช่วง end phase ของเรานะครับผมตัวของเอรินก็จะให้ส่งการ์ดใบบนสุดของ deck 3 ใบลงสุสานไปครับ ตัวต่อไปนะครับ Light Lord Angel Kbim ครับ Light Lord Angel Kelvin เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวล 5 พลังโจมตี 2,300 ป้องกัน 200 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือ เมื่อเรามีการใช้มอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Light Lord ในการ release เพื่ออัญเชิญ Advance มาลงมา ให้เราส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไป 4 ใบครับผมน่าสถิติใหม่ครับผม ส่งการ์ดใบบนสุดของ deck 4 ใบนะ แต่หลังจากนั้นก็คือเราจะสามารถเลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ 2 ใบแล้วก็ทำลายทิ้งครับ คุ้มไหมนะส่งการ์ดใบบนสุดของ deck 4 ใบนะ แล้วก็ทำลายการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งได้แค่ 2 ใบนะ การ์ดใบต่อไปนะครับ Light Lord Dragon Dragonis ครับ Light Lord Dragon Dragonis เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวล 6 พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 1,600 ครับ การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันก็คือพลังโจมตีและพลังป้องกันของมันจะเพิ่มขึ้น 300 point ต่อจำนวนมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Light Lord ที่อยู่ในสุสานของเรานะครับซึ่งอันนี้ถือเป็นอะไรที่ดีมากเนาะแล้วก็คงตอบโจทย์เนาะสำหรับการที่ว่าเราต้องโม่พวกมอนสเตอร์ Light Lord ลงสุสานไปเยอะๆนะครับสมมุติว่าเราเรียกไอ้ตัวนี้เรามาในช่วงท้ายๆเกมอย่างเงี้ยเรามีแบบ Light Lord อยู่ในสุสานสัก 18 ใบใช่ไหมพลังโจมตีแม่งก็เพิ่มขึ้น 5,400 แล้วอะแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นมันจะสายเกินไปหรือเปล่านะครับผมนอกจากนั้นแล้วครับเอฟเฟกของตัวกราโกนิสเนี่ยเวลาที่มันโจมตีใส่มอนสเตอร์ตั้งป้องกัน เราจะสามารถมอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยครับและแม้จะเป็นตัว Light Lord มังกรผู้ทรงเกียรติตัวนี้นะครับมันก็ยังมีเอฟเฟกอยู่นะก็คือในทุกๆ end phase ของเราให้เราส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไป 3 ใบนั่นเองครับคือตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามันเพิ่มพลังโจมตีได้เยอะนะครับแล้วก็มันจะสามารถโจมตีทะลุ defense ได้ด้วยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะขอให้เรียกมันลงมาในจังหวะที่ไม่สายเกินไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูพวกที่ไม่ใช่เอฟเฟกกันบ้างดีกว่าครับผมเริ่มจากตัว synchro เลยนะตัวนี้คือ Light Lord Ark Mikael ครับ Light Lord Ark Mikael เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวล 7 พลังโจมตี 2,600 ป้องกัน 2,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ธาตุแสงที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไปครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ 3 อย่างครับผมเอฟเฟกแรกก่อนเลยคือ turn ละครั้งจ่าย life point 1,000 แล้วเลือกการ์ดที่อยู่บน field 1ใบแล้วก็ remove การ์ดใบนั้นทิ้งไปครับเอฟเฟกที่2นะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลาย ให้เราเอามอนสเตอร์ Light Lord ที่อยู่ในสุสานนะครับกลับเข้าไปใน deck ตามจำนวนที่เราต้องการได้เลย ยกเว้นตัวของ Light Lord Ark Mikael ตัวนี้เองนะมอนสเตอร์ที่เราเอากลับเข้าไปใน deck นั้นนะครับผมมีจำนวนเท่าไหร่ให้เราเอาจำนวนนั้นไปคูณ 300 แล้วก็ฟื้น life point ให้กับเรานะครับโอ้เอฟเฟกดีมากนะครับผมคือเราเลือกได้จำนวนเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมสมมุติเลือกสัก10ใบอย่างนี้ life point ของเราก็ฟื้นตั้ง 3,000เนี่ยนะครับถือว่าดีมากเลย แล้วก็การ์ดใบนี้นะครับผมในช่วง end phase ของเรา ให้เราส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไป 3 ใบครับผมมอนสเตอร์ synchro ก็ไม่เว้นครับ ตัวต่อไปเป็นตัว Exceed กันบ้างดีกว่านะครับ ตัว Exceed นะครับคือ Light Lord Saint Minerva ครับ Light Lord Saint Minerva เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุแสงเผ่า fairy rank 4 พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 800 ครับ การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 4 2 ตัวในการอัญเชิญ Exceed มันลงมาครับผม ตัวนี้นะครับมีอยู่2เอฟเฟกด้วยกัน โดยที่ว่าแต่ละเอฟเฟกนั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับเอฟเฟกแรกก่อนเลยก็คือเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ของการ์ดใบนี้ออกไปได้ หลังจากนั้นส่งการ์ดใบบนสุดของ deck 3 ใบลงสุสานครับผมเอฟเฟก Exceed ยังเอามาใช้แบบนี้อีกเหรอนะครับผมนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดที่เราส่งลงสุสานไปด้วยเอฟเฟกนี้ของตัวเซนมิเนวานะครับถ้ามีการ์ด Light Lord อยู่นะ เราจะสามารถจั่วการ์ดได้ตามจำนวน Light Lord นั้นเลยครับ อันนี้เป็นการ์ด Light Lord นะ หมายความว่าเป็นตัวมอนสเตอร์ก็ได้ เวทมนต์กับดักก็ดีนะครับผม เอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งให้เราส่งการ์ดใบบนสุดของ deck 3ใบลงสุสานไปครับถ้าเกิดว่าในนั้นมีการ์ด Light Lord อยู่ เราจะสามารถเลือกทำลายการ์ดบน field ได้ตามจำนวน Light Lord ที่ถูกส่งลงไปสุสานเลยครับส่ง3ใบบนสุดของ deck ลงสุสานไปใช่ไหมถ้า3ใบนั้นมีการ์ด Light Lord อยู่แล้วมึงเอ้ยนะครับทำลายการ์ดบน field ได้3ใบนอๆเลยนะนี่สิเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับไปพิจารณากันเอานะ ตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้มีชื่อว่า Light Lord Dominion Curious ครับ Light Lord Dominion Curious เป็น Monster Link ธาตุแสงเผ่านักรบลิง3พลังโจมตี 2,400 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ที่มีเผ่าเดียวกันนะครับแต่ว่าต้องเป็นคนละชื่อนะครับ3ตัวในการอัญเชิญมันลงมาครับเอฟเฟกของตัว Dominion Curious มี 3 อย่างครับเอฟเฟกที่ 1 กับเอฟเฟกที่ 2 สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลย ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลิงก์ลงมาได้สำเร็จปุ๊บให้เราเลือกการ์ด1ใบจากใน deck นะครับส่งลงไปสุสานนั่นเอง อันนี้จะเป็นสไตล์แบบว่าเลือกจากใน deck นะครับแล้วก็ส่งไปสุสานนะ จะไม่ใช่ส่งใบบนสุดของ deck ลงสุสานไปครับส่วนเอฟเฟกที่2นะครับก็คือถ้าหากว่า deck ของเรานะครับมีการ์ดที่ถูกส่งลงไปสุสานโดยเอฟเฟกของการ์ดให้เราส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานเพิ่มไปอีก 3 ใบครับและเอฟเฟกที่3นะครับก็คือการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field ถ้าเกิดว่ามันโดนเอฟเฟกของอีกฝ่ายหนึ่งทำให้ออกจาก field ไป หรือถูกทำลายจากการต่อสู้เนี่ยให้เราเลือกการ์ดจากในสุสานของเรา 1 ใบครับแล้วก็เอาการ์ดใบนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับทั้งหมดนี้จะเป็นตัว Light Lord นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะเอฟเฟกของพวกมันเนี่ยผมเข้าไม่ถึงจริงๆว่ะนะครับแต่มันก็คงใช้ได้แหละนะครับไม่งั้นมันคงไม่มีเป็นซีรีส์เป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้หรอกนะ ถ้าเอาไปใช้ดีๆก็คงใช้ได้นะครับแต่ว่าตัวผมยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอศึกษาเพิ่มนะครับถ้าโอกาสมีเดี๋ยวอาจจะได้แบบลองไปเล่นเองบ้างนะทีนี้เดี๋ยวมันจะมีตัว Twilight Lord ด้วยนะครับ Twilight Lord มีอยู่4ใบครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างตัวแรกเลยนะครับ Twilight Lord Fighter Raikou ครับ Twilight Lord Fighter Raikou เป็น monster effect ธาตุมืดเผ่าสัตว์ป่าเลเวล2พลังโจมตี200ป้องกัน100ครับก็ง่ายๆนะพอเป็น Twilight ปุ๊บก็เป็นธาตุมืดทันทีครับผมตัวของ Fighter Raikou เอฟเฟกมี2อย่างครับผมเอฟเฟกแรกคือเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาหรือถูก reverse เราจะสามารถ remove monster ที่ติดชื่อ Light Lord นะครับจากบนมือหรือจากในสุสานก็ได้นะครับ remove ออกจากเกมไป1ใบแล้วก็เลือกการ์ดที่อยู่บน field 1ใบครับผมแล้วก็ remove การ์ดใบนั้นออกไปด้วยครับก็เป็นการ remove การ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งโดยที่ว่าแลกกับการ remove monster Light Lord ของเรานั่นเองครับเอฟเฟกที่2นะครับก็คือ turn ละครั้งถ้าหากว่า monster Light Lord นะครับยกเว้นการ์ดใบนี้นะมีการใช้งานเอฟเฟกขึ้นมาปุ๊บให้เราส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไปครับเอ้าไปยุ่งอะไรกับเอฟเฟกเขานะครับพอ monster Light Lord ของเราใช้เอฟเฟกปุ๊บไอตัวนี้ก็ส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไป3ใบปั๊บนั่นเองครับเริ่มชัดแล้วเนาะว่าตัว Twilight Lord มันก็มีเอฟเฟกที่ไม่ต่างกันนะครับทำให้ deck ของเราค่อยๆล่อยหลอไปนั่นเองตัวต่อมานะครับผมตัวนี้คือ Twilight Lord Shaman Luminous ครับ Twilight Lord Shaman Luminous ก็เป็น monster effect ธาตุมืดเผ่าจอมเวทเลเวล3พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 1,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับมี2เอฟเฟกครับเอฟเฟกที่1ก่อนเลยนะครับก็คือ turn ละครั้ง เราสามารถ remove monster ที่ติดชื่อ Light Lord จากบนมือหรือจากในสุสานของเรานะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือก monster Light Lord 1ตัวที่ถูก remove ออกจากเกม ยกเว้นตัวของ Twilight Lord Shaman Luminous เองนะ เลือกมอนสเตอร์ที่ถูกรีมูฟไป 1 ตัวนั้นครับผมแล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ของเราได้ครับเอฟเฟกที่2นะครับก็คือ turn ละครั้ง ถ้าหากว่ามอนสเตอร์ Light Lord ของเรามีการใช้งานเอฟเฟกขึ้นมา ยกเว้นตัวของ Shaman Luminous เช่นเคยนะครับถ้ามีการใช้งานเอฟเฟกปุ๊บให้เราส่งการ์ดใบบนสุดของ deck 3ใบลงสุสานไปครับเหมือนตัว Twilight Lord เนี่ยเอามาซ้ำเติมพวก Light Lord นะครับที่ทำให้ส่งการ์ดบนมือเพิ่มไป หลังจากที่มอนสเตอร์ Light Lord ของเรานั้นมีการส่งการ์ดลงสุสานไปเนาะการ์ดใบต่อไปนะครับ Twilight Lord General Jane ครับผม Twilight Lord General Jane เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล4พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 1,200 ครับการ์ดใบนี้มี2เอฟเฟกด้วยกันนะครับผมเอฟเฟกที่ 1 เลยคือ turn ละครั้งเราสามารถ remove monster ที่ติดชื่อ Light Lord จากบนมือหรือจากในสุสานของเราออกจากเกมไปได้ 1 ใบครับหลังจากที่เรา remove ไปแล้วให้เราเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field 1ตัวครับผมแล้วก็พลังโจมตีและพลังป้องกันของมอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับจะลดลง 300 point คูณเลเวลของมอนสเตอร์ที่ถูก remove ไปนั่นเองครับสมมุติว่าถ้าเรา remove monster ที่มีเลเวล4ใช่ไหมพลังโจมตีของมอนสเตอร์พลังโจมตีและพลังป้องกันของมอนสเตอร์ที่เราเลือกก็ลดลงไป 1,200 ครับผมส่วนเอฟเฟกที่2นะครับก็เหมือนใน2ตัวที่ผ่านมานะครับก็คือ turn ละครั้งถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ Light Lord ของเรามีการใช้งานเอฟเฟกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยยกเว้นตัวของ General Jane เองนะครับให้เราส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไป 2 ใบครับผมตัวต่อไปตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม Twilight Lord Sorcerer Lyla ครับ Twilight Lord Sorcerer Lyla เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุมืดเผ่าจอมเวทเลเวล4พลังโจมตี 1,700 ป้องกัน 200 ครับการ์ดใบนี้ก็มี2เอฟเฟกนะครับก็จะแอบคล้ายกับตัวที่ผ่านมาด้วยนะเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลยนะครับก็คือ turn ละครั้งเวลาที่มีการใช้งานเวทมนต์หรือกับดักขึ้นมาเราจะสามารถ remove การ์ดมอนสเตอร์ Light Lord 1ใบจากบนมือหรือจากสุสานออกจากเกมไปแล้วทีนี้ให้เราเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่หงายหน้าอยู่บน field 1ใบแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งได้ครับแล้วก็เอฟเฟกที่2นะครับเหมือนกับตัวที่ผ่านมาเลยครับคือ turn ละครั้งหลังจากที่มอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Light Lord ของเรายกเว้นตัวของ Sorcerer Lyla เองมีการใช้งานเอฟเฟกปุ๊บให้เราส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไป3ใบครับก็ถือว่าพวกตัว Twilight มีเอฟเฟกที่คล้ายๆกันดังนี้นะครับก็คือแบบพอมอนสเตอร์ Light Lord ของเราใช้งานเอฟเฟกปุ๊บการ์ดใน deck ของเราก็จะหายสาบสูญไป3ใบ2ใบอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีก2ตัวแถมให้นะครับผมไอ้2ตัวเนี้ยไม่ได้ติดชื่อ Light Lord แต่อย่างใดนะครับแต่ว่ามันมี Light Lord อยู่ใน text card ของมันก็เลยต้องพูดถึงนะครับตัวแรกเลยก็คือ Judgment Dragoon ครับ Judgment Dragoon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวล8พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 2,600 ครับการ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบปกติได้นะครับผมเราสามารถอัญเชิญมันแบบพิเศษลงมาได้ในกรณีที่ในสุสานของเรามีมอนสเตอร์ Light Lord 4 ชนิดขึ้นไปนั่นเองนะเอฟเฟกของตัว Judgment Dragoon นะครับก็คือจ่าย Life Point 1,000 แล้วเราจะสามารถทำลายการ์ดที่อยู่บน field ทุกใบได้นะครับยกเว้นตัวของมันเองส่วนเอฟเฟกที่2นะครับในช่วง End Phase ของเราครับให้เราส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไป4ใบครับผมเอะอะส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานอย่างนั้นนะการ์ดใบต่อไปนะครับ Punishment Dragoon ครับ Punishment Dragoon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่ามังกรเลเวล 8 พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 2,600 ครับการ์ดใบนี้ก็ไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบปกติได้ เราสามารถอัญเชิญมาลงมาได้ก็ต่อเมื่อเรามีมอนสเตอร์ Lightlord ที่ถูกรีมูฟออกจากเกมไป 4 ชนิดขึ้นไปนะครับ แล้วก็เราจะสามารถอัญเชิญตัวนี้ลงมาแบบพิเศษได้ครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วไอตัว Judgment Dragoon ใช่ไหมมันน่าจะเป็นตัวของ Lightlord ครับผม แล้วก็ตัวของ Punishment Dragoon เนี่ยน่าจะเป็นตัวของ Twilight Lord เนาะ เพราะว่าเป็นธาตุมืดนะครับ เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้คือ turn ละครั้งเราสามารถจ่าย Life Point 1,000 จากนั้นนะครับการ์ดที่อยู่ในสุสานของแต่ละฝ่ายหรือการ์ดที่ถูกรีมูฟออกไปในสภาพหงายหน้านั้น ยกเว้นการ์ดมอนสเตอร์ Lightlord นะ การ์ดเหล่านั้นนะครับผมให้เอากลับเข้าไปใน deck ของเจ้าของให้หมดเลยครับ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้เราสามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยครับ และเอฟเฟกต์ที่2นะครับก็คือ turn ละครั้ง ถ้าหากว่ามอนสเตอร์ Lightlord ของเรามีการใช้งานเอฟเฟกต์ก็ให้เราส่งการ์ดใบบนสุดของ deck ลงสุสานไป 4 ใบนั่นเองครับผมนะอันนี้ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ที่เป็นเอกลักษณ์ของพวก Twilight Lord นะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Lightlord นะครับผมก็มี Twilight Lord เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ผมเซอร์ไพรส์นิดนึงตอนสมัยเล่นตอนนู้นเลยรู้สึกว่าจะไม่มีมอนสเตอร์ที่เป็น Synchro กับ Xyz นะแต่ว่าคราวนี้มีครับผมท่านผู้ชมท่านใดแบบว่าชอบ deck แบบนี้นะ deck Lightlord โม่ deck ตัวเองลงสุสานไปอย่างนี้นะครับแล้วก็มี combo นู่นนี่นั่นที่น่าสนใจอย่างเงี้ยลองมาแชร์กันได้นะเผื่อผมจะเก็บไว้เป็นไอเดียไว้ฝึกเล่นบ้างนะครับว่าเอ้ย deck นี้มันก็มีเอกลักษณ์แบบนี้แล้วถ้าเราใช้เป็นมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็รอความคิดเห็นท่านผู้ชมนะครับแล้วก็มีคำแนะนำอะไรก็แนะนำกันมาได้นะผมเองใช้ deck นี้ไม่เก่งจริงๆครับผมนะว่ากันไปสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ